สวัสดีครับผม ต้อนรับท่านเข้าสู่อีสานแอ๊บแบ๊วคือเก่ากับบักมี่น้อยครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางรวมลาวของคำชะโนดวังนาคินทร์ครับพี่น้อง ประจำมื้อนี้ 20 พฤศจิกายนเด้อ ติดเบิ้ลหามตอง 3169 วิ่งรูด 3 กันที่ 9 37 38 97 93 ครับ สามตัวมี 973 แล้วก็ 252 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ขอบคุณแนวทางจากคำชะโนดวังนาคินทร์ด้วยนะครับ เอา เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ